สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็อยู่ในช่องยายพันธุ์คือเก่าเลยจ้ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตโตเกียวมิวสิคอันผู้ใหญ่บ้านเพิ่นได้โพสต์ไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นได้จ้างอันหมอลำวงอันอีสานนครศิลป์เนาะของอันนอตโอ้ของบอสบอสโนดบ่ของบอสโนดแหมพี่น้อง เต็มวงแล้วอันผู้ใหญ่บ้านแล้วโพสต์ไว้ว่าจั่งซี้ล่ะ งานบวชครูชินจัง บอสบิ๊กจ้างหมอลำ สอดแจ้งว่าซั่นหมอลำสอดแจ้งไผอยู่ไผอยู่ดูหมอลำถึงเช้า บอสมีเซอร์ไพรส์นะจริงๆว่าซั่นป๊าดเพิ่นมีเซอร์ไพรส์อิหยังน้อผู้ใดอยู่ฮอดเช้าฮอดสว่าง จบสอดแจ้งงานว่าซั่นป๊าดปาดปาดพี่น้อง อันผู้ใหญ่บ้านบอสบิ๊กเพิ่นมีเซอร์ไพรส์ผู้ใดเบิ่งหมอลำสอดแจ้งพะนะเพิ่นว่า เข้าไปฟังอันแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นเนาะบัดนี้ เจอเลยว่าซั่นสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะ บวชวันไหนคะ รอในกลุ่มค่ะลางคนก็รอในกลุ่มแล้วพะนะ รอค่ะ สุดยอดค่ะ ว้าว ผู้นี้ว่า อยากไปจัง สอดแจ้งอยู่แล้วจ้า บ้านอยู่ใกล้ๆกัน อืม ผู้นี้ว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกันสอดแจ้งอยู่แล้วซั่นอ้าว ขอนอนเว้าก่อนสั้นๆว่าซั่นสอดสอดแจ้งกับบอสบิ๊กอยู่แล้วค่ะ ฮ่าฮ่าอยากไปจัง ปาดปาดเตรียม สาดละบ่พี่น้อง หมอนพร้อมนอนเฝ้า หน้าฮ้านเด้อ หน้าฮ้านเลยจ้า ม่วนม่วนเตรียมหมอนเตรียมสาดเตรียมหมอน เตรียมไว้หน้าฮ้านเลยจ้ะเพิ่นว่า พรุ่งนี้รอในกลุ่มจ้า รอรอในกลุ่มจ้า อยากไปจังเลย สอดแจ้งในกลุ่มเด้อจ้าว่าซั่นผู้นี้ว่า สอดแจ้งไปไปด้วยกันค่ะ สุดยอดครับสาธุสาธุป๊าดเป็นตาไปแท้ อยากไปเด้ <coughs> สอดแจ้งแน่นอนค่ะ งานนี้หมดกาแฟกี่แก้วก็ยอมว่าซั้นผู้นี้ <coughs> สอดแจ้งแน่นอนเบิดกาแฟจักแก้วก็ยอมว่าซั้น ง่วงก็สิกินกาแฟติเนาะพี่น้อง เจ้า เจ้านายดีแบบนี้ ตายอีกกี่ชาติเราถึงจะมีเจ้านายดีๆ รักลูกน้องแบบนี้ คงดีใจกับครูนะคะ รักเด้อบอสโตเกียว ซื้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วรอแล้วจ้า สุดยอดมาก วันไหนคะ ที่ไหน บางคนก็บ่ทันรู้เนาะ <coughs> ถ้าอยู่ใกล้จะไปดูเลย จะไปตอนแลง รอลุ้นจ้า เยี่ยมเลยค่ะ อยากกลับบ้านจัง อำเภอแก่งคอยว่าซั่นผู้นี้ ไปเฮ็ดงานอยู่ อั่น ต่างจังหวัดเนาะค่ะ อยากไปแต่ข้อ ค่อยคืออยู่ไกลแท้บอส ป๊าดป๊าด ในกลุ่มสอดแจ้งติบอส ป๊าดป๊าดโธ่ ดูในกลุ่มได้บ่น้อ ขอพิเศษพิกัดที่ชัยภูมิ เพิ่นอยู่ชัยภูมิขอขอพิกัดว่าซั้น หน้าจอมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ อยู่ไหนครับ จะอยู่รอดสอดแจ้ง ขออีกวันหนึ่งเลยค่ะ รอในกลุ่มแล้วจ้ะ ไลน์กลุ่มปิดไหมคะ อยากไปเด้ งานบวช อี พี เท่าไหร่ รอในกลุ่มจ้า สุดยอด สุดยอดจ้า เจ้านายที่ดีหายาก รอจ้า สุดยอดค่ะ อยากไปเด้ พะนะเพิ่นว่า รอจ้า รอรอจ้า สาธุนำเด้อ ครูชินจัง เป็นตาม่วน รอในกลุ่มจ้า รอในกลุ่ม รอในกลุ่มกันหลายเลยเนี่ยพี่น้อง รอ รอดูเด้อจ้า แกล้งกะแกล้งชัดไป แจ้งกะแจ้ง รอในกลุ่มแล้วจ้า รอจ้า บอสแจกในกลุ่มด้วยไหมคะ ว่าซั่นผู้นี้ว่า บอสแจกในกลุ่มนำบ่ซั่น รอในกลุ่มจ้า รอจ้า บอสสุดยอดเลยค่ะ สุดยอดค่ะ รอจ้า รอดูจ้า สุดยอดเลย รอรอดูค่ะ รอจ้า รอในกลุ่มครับ หมอลำคณะไหนคะ รอในกลุ่มจ้า ที่สุดค่ะ บวชสิบเอ็ดค่ะ สุดยอดเลยค่ะ งานบวชครูชินจัง ขอบคุณบอสปิ๊กมากๆ จ้า ปังปังรวยรวย ถ้าบอสไลฟ์สดซอดแจ้ง พวกเราในกลุ่มปิดก็ซอก็จะอยู่พร้อมบอสว่าซั่นถ้าถ้าบอสอะไรในกลุ่มสอดแจ้งก็สิอยู่ในกลุ่มคือกันว่าซั่นว่าสิอยู่สอดแจ้งคือกันล่ะบัดนี้รอลุ้นเบิ่งเด้อเซอร์ไพรส์เพิ่นเซอร์ไพรส์หยังมื้อนี้ก็เอาจบไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า